นำเสนอโดย Man City Fan Thailand โฟเดนพูดเอง บอกเรือได้ของดีขวาตัวโควาซิชเติมเต็มแดนกลาง ฟิลโฟเดนเอ่ยปากชมผลงานของมาเตโอโควาซิชเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ในเกมอุ่นเครื่องที่เอาชนะไบเยิร์นมิวนิก2-1 นับเป็นการเก๋าถูกที่คันตามตำแหน่งที่พวกเขาเสียกุนโดกันออกไปในตลาดซัมเมอร์นี้ มาเตโอเข้าทีมมาเขาก็ปรับจูนเข้ากับทีมได้ทันทีเขาลงตัวอย่างพอเหมาะพอเจาะเหมือนเล่นที่บ้านตัวเองเขาเป็นคนที่สามารถนำคุณภาพอย่างมากมาสู่ทีมมีความดุดันเมื่อเสียบสกัดหรือสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์กดดันได้ดีในพื้นที่แคบๆผมรู้สึกว่าการได้ตัวเขาเข้าทีมมาสามารถช่วยทีมได้มากผมรู้สึกตื่นเต้นเมื่อลงสนามด้วยกันกับเขาเกมต่อไปของซิตี้คือการออกไปดวลแอตมาดริดยังเกาหลีใต้ในวันที่ 30 กรกฎาคมนี้ เรียกว่างานนี้โฟเดนก็รู้สึกพอใจสำหรับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่อย่างมาเตโอโคซิชถึงกับออกปากว่านี่แหละของดีของทัพเรือใบสีฟ้าอีกหนึ่งคน คาใจกิริตเผยอยากคว้าโล่คอมมูนิตี้ชิลด์เพราะเคยพลาดมาแล้วถึง2ครั้ง แจ็คกีริตเผยถึงเหตุผลที่เขาอยากคว้าโล่คอมมูนิตี้ชิลด์เพราะมันคาใจที่เคยพลาดมาแล้วถึง2ครั้ง โดยครั้งต่อไปเรือใบสีฟ้าจะต้องเจอกับอาร์เซนอลก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ ผมเคยบอกกับคนที่แมนซิตี้บางคนว่าผมต้องการที่จะคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์นี่เป็นปีที่3ของผมกับซิตี้และผมเคยแพ้รายการนี้ในรอบชิงชนะเลิศมาแล้ว2ครั้งดังนั้นผมจึงอยากได้มันมากๆในฐานะนักเตะคุณต้องการคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุดแต่คุณก็ต้องชนะทุกอย่างเช่นกันนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการอย่างน้อยสักหนึ่งครั้ง คุณเข้าใจใช่ไหมผมเสียโอกาสไปแล้ว2ครั้งและตอนนี้ผมต้องการนับหนึ่งในรายการนี้สักที เรียกว่างานนี้ศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่จะถึงนี้กิริตก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะคว้าแชมป์อีกหนึ่งรายการให้กับสโมสรและกับตัวเขาเอง แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน